เรียนคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสายงานบริหารสถานศึกษา เพื่อเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 ดิฉัน นางสาว PANITA RODTHAI ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองปรือน้อย ข้อมูลณ วันที่ 10 กันยายน 2567 จำนวนบุคลากรทั้งสิ้น 12 คน จำนวนนักเรียน 100 คน ดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของต้นสังกัด 1 นโยบายการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย มีการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานให้สะอาดปลอดภัย ตรวจสอบระบบสาธารณูปโภคร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาศรีมหาโพธิ์ จัดอบรมป้องกันและระงับอัคคีภัย พัฒนาศักยภาพ เฝ้าระวังเด็กจมน้ำ และประสานของงบประมาณสนับสนุนติดตั้งสัญญาณไฟและป้ายจราจร บริเวณถนนหน้าโรงเรียน นโยบายยกระดับคุณภาพการศึกษา จัดการเรียนการสอนพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ด้วยกระบวนการ Project Based Learning โครงงานเป็นฐาน ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ด้วยกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ เช่น พาน้องเข้าวัดทุกวันพระ สวดมนต์ 11 บท นั่งสมาธิ ทานอาหารมังสวิรัติทุกวันพระ เป็นต้น 3 นโยบายสร้างโอกาส ความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้ง 5 ขั้นตอน มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาจากเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2567 ถึงปัจจุบัน มีการระดมทรัพยากรเป็นสิ่งของจำนวน 6 ครั้ง เงินสนับสนุนการศึกษาจำนวน 73,000 บาท 4. นโยบายพัฒนาทักษะอาชีพและเพิ่มสมรรถภาพทางการแข่งขัน จัดการเรียนการสอนผ่านการลงมือปฏิบัติจริง จากโครงงานอาชีพ สอดแทรกหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ส่งเสริมความสามารถพิเศษ เช่น กิจกรรมพัฒนาการอ่านและเขียนด้วยหนังสือเล่มเล็ก ส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาการทางการเรียนดีขึ้น และได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับภูมิภาค โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ 5. นโยบายการส่งเสริมวิชาชีพครู บุคลากรทางการศึกษาและบุคลากร สนับสนุนการพัฒนาสมรรถนะด้านเทคโนโลยีดิจิทัล การจัดการเรียนรู้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ สมรรถนะด้านภาษาอังกฤษ หรือสมรรถนะอื่นที่สอดคล้องเหมาะสม ส่งผลให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบก อวอร์ด ครั้งที่ 12 รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา ด้านบริหารจัดการระดับภาคจำนวน 3 ราย และระดับเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 1 ราย รางวัลการปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการจัดการเรียนรู้ปัญญาประดิษฐ์และกระบวนการจัดการ ระดับดีมาก และรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่งต้นแบบกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ รางวัลระดับดีเยี่ยม กิจกรรมสร้างสำนึกพลเมือง โครงการเสริมเสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีพุทธศักราช 2567 ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลการดำเนินการตามนโยบาย 4D 4 สร้าง 4 สุข บริบทดี พัฒนาโรงเรียนให้เป็นสถานศึกษาน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน บริหารงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล ขับเคลื่อนด้วยการนิเทศภายใน บริการดี มีสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครองและชุมชน ส่งเสริมการเรียน ตามรูปแบบโครงงานเป็นฐาน 4 สร้าง สร้างความปลอดภัย สร้างโอกาสทางการศึกษา สร้างคุณภาพทางการศึกษา และสร้างประสิทธิภาพทางการศึกษา ซึ่งได้มีการนำเรียนในนโยบายต้นสังกัดก่อนหน้าแล้ว 4 สุข นักเรียนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ผู้ปกครองและผู้รับบริการ มีส่วนร่วมในการเสนอแนะความคิดเห็น ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพ มีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐาน ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ มีการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงาน ร่วมแก้ปัญหาวิเคราะห์ ปรับปรุงงาน ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ PLC ส่งผลให้นางสาวกมลวรรณ พรหมอินทร์ ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 1 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวก ลบ คูณและหารเศษส่วน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ด้วยสื่อสมุดเศษส่วนชวนสนุก และนายทวัยพล จตุพรของชัย ได้รับรางวัลระดับดีมาก ด้านการจัดการเรียนรู้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ ในการพัฒนาทักษะการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน ร่วมกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI เครื่องตรวจวัดอุณหภูมิภายในห้องเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้จัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย ประชุมชี้แจงแนวทางการบริหาร กำกับดูแลให้ความรู้เกี่ยวกับกฎระเบียบ จรรยาบรรณในการปฏิบัติงาน ส่งเสริม สนับสนุนให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาพัฒนาตนเอง เช่นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การรองรับการประกันคุณภาพภายนอก และโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ดำเนินการวิเคราะห์สถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการกำหนดนโยบายการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบการบริหารหนองปรือโมเดล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียนให้มีสมรรถนะ เน้นการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย ทำให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการจัดกิจกรรมการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียนให้มีความเหมาะสม เป็นกิจกรรมที่ดำเนินการร่วมกับชุมชนที่จะพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สร้างความตระหนักรักถิ่นฐานบ้านเกิด สร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนในชุมชน มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้สูงอายุ เช่น กิจกรรมต้นกล้าอาสาปันสุข ยุวพยาบาล นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่เครือข่ายให้การสนับสนุน เช่น กิจกรรมด้านสุขอนามัยจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองปรือน้อย กิจกรรมด้านความปลอดภัยจากองค์การบริหารส่วนตำบลหัวหว้า และกิจกรรมจิตอาสา โดยผู้ปกครองและผู้นำชุมชน ได้เข้ารับการอบรม สัมมนา ประชุมที่เกี่ยวกับวิชาชีพ เช่น การพัฒนาตามหลักสูตรการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 3 สิงหาคม 2567 การพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาด้านจิตวิทยาเพื่อการเรียนรู้ ระหว่างวันที่ 5 ถึง 16 สิงหาคม 2567 การอบรมเชิงปฏิบัติการ ICT Talent ภาครัฐ ระหว่างวันที่ 30 ถึง 31 สิงหาคม 2567 เป็นต้น มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนกระบวนการ PLC ประจำปีการศึกษา 2567 ภายในสถานศึกษา ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนภายใต้กลยุทธ์ 4D 4 สร้าง 4 สุข ด้วยกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ โดยใช้รูปแบบหนองปรือโมเดล ผลลัพธ์การพัฒนาโรงเรียนบ้านหนองปรือน้อยพัฒนาคุณภาพการศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ตามทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรี เขต 1 นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองปรือน้อย มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ผ่านการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรที่โรงเรียนกำหนด ร่วมกับการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน มีการสอดแทรกกิจกรรมพัฒนาความสามารถตามศักยภาพและความสนใจของนักเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองปรือน้อย จัดการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนาสมรรถนะและทักษะของนักเรียน ที่นำกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธบูรณาการอยู่ในทุกชั้นเรียน ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังการนำเสนอผลการปฏิบัติงานในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ